ตัวท็อปรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้เข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ได้เป็นตัวไฮบริดมาให้นะคะ คมสันของตัวรถนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะ ภายในคันนี้เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางน่าใช้งานมาพร้อมกับแอร์หลังให้ด้วย ใครมองหารถสไตล์ผู้บริหาร option ครบเครื่องนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สนใจคันนี้ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นรถสไตล์ผู้บริหาร option ครบเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นรถ2ระบบอีกด้วยนะคะ ใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารกันบ้างคะแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ สาย Honda ห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาเลย 0827043253 นะคะ ได้เป็น Honda Accord นะคะ 2.0 Hybrid นะคะ ปี 2020 นะคะ 869,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.39 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารนานๆทีจะเข้ามานะคะสำหรับคันนี้นะ option จัดเต็มให้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของ Honda นะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ 7015 ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ ตัวนี้เขาจะได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย แล้วก็เขามีสเกิร์ตด้านข้างมาให้กับคุณลูกค้านะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นนะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็ก two-tone มาให้เลยนะคะ แม็กขอบ 18 นะคะ ยางปี 2023 นะคะ ได้ยางปีใหม่ไปใช้งานกันเลยนะคะ แล้วก็มีตัวไฮบริดนะคะ ติดอยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะสำหรับคันนี้นะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในสวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันนะคะ มีตัวเซ็ตเบาะมาให้มือจับจะได้เป็นสีเทาตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ปุ่ม push start นะคะ ระบบกันลื่น มีมาให้ครบเลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ จอ touch screen นะคะ คุณลูกค้าแอร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถอีกด้วยนะคะ โครงสร้างโครงสารตัวรถเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ เครื่องนิ่งมากนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 110,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเลย มีลำโพงด้านข้างตรงนี้มาให้นะคะ กระจกนะคะแบบปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ เป็นจอเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จะเห็นเป็นระบบ ของไฟฟ้าด้วยแล้วก็ใช้น้ำมันก็ได้นะคะแอร์ได้เป็นแอร์แบบแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode นะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ตัว P นะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้ามีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้า ระบบความปลอดภัยครบเลยนะคะ ได้เป็นกล้อง 360 องศาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี push control นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของ Honda มาให้กับคุณลูกค้าหุ้มหนังสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารนะคะ option ครบเครื่องจัดเต็มนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังมือจับก็จะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมนะคะ กระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้พร้อมตัดขอบด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลย มีตัวล็อกเด็กนะคะอยู่ตรง ด้านข้างของแผงประตูมาให้ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อม ภายในคันนี้เขาได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้นะคะ จอหลังขอโทษค่ะแอร์หลังมาให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่ชาร์จแบตเตอรี่พรมสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาเลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยาง ด้านหลังกันบ้างนะคะ ยางปี 2023 แม็กรมดำนะคะ แม็กขอบ 18 นะคะ ได้เป็นแม็ก two-tone มาให้นะคะ แม็กของศูนย์ Honda โดยตรงเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีหูฉลามมาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ครบนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน แล้วก็มีตัวไล่ฝ้ามาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้ามาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของ Honda นะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยริ้วรอยต่างๆ ไม่มีเลย นะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ชุดไฟหน้าของ ชุดไฟท้ายของแท้ของเขาเดิมๆเลย โครงสร้างโคมสันตัวรถ นะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียวตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ติดกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ทั้ง 4 บานกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังนี่ค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะ สำหรับยางด้านหลังนะคะ ยางปี 2023 นะคะ ได้เป็นแม็ก two-tone นะคะแม็กขอบ 18 นะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานแล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าพื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งาน แล้วก็มีไฟส่อง เขาเรียกว่าส่องบนทางเดินให้นะคะ มีม่านบังแดดตัดขอบด้วยลวดลายไม้สวยงาม แล้วก็มีตัวล็อกเด็กมาให้อีกด้วย นะคะ ใครที่สนใจนะคะ รถสไตล์ผู้บริหาร option ครบเครื่องแนะนำเลยนะคะ อย่างที่แจ้งเลยว่าได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อต ต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ แผ่นเพจของเขาจะอยู่ตรงด้านข้าง เช็คเลขตัวเครื่องเลขตัวถังให้กับคุณลูกค้าเลย นะคะ แล้วก็คู่มือต่างๆของเขามีครบเครื่องเลย นะคะ คุณลูกค้ามีคู่มือครบให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะรถสไตล์ผู้บริหาร option ครบเครื่องจัดเต็มนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูแน่นอนนะคะ Honda Accord นะคะ 2.0 Hybrid ปี 2020 นะคะ 869,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ย 2.3 2.39 นะคะ คุณลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะเปิดง่ายมาก เปิดมือเดียวได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีโช้คมาให้ นะคะเขามีโช้คมาให้แล้วก็ สังเกตได้เลย ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นน้ำมันแล้วนะคะ คุณลูกค้าระบบของตัวเครื่องเขาจะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติเองเวลาที่ลูกค้าเร่งเครื่อง หรือสตาร์ทรถออกนะคะ ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะรอยเม็ดอาร์ตจุดแต้มสีจากตัวน็อต นะคะ แบตเตอรี่ในส่วนของตรงนี้นะคะ แบตเตอรี่ไฟฟ้านะคะรับประกัน 10 ปีนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ของเรานะคะ มีการเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงานมาให้นะคะ ชุดไฟหน้าของแท้จุดแต้มสีหรือรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวนี้ดูได้ง่ายเนี่ยเขาเป็นตัวไฮบริดนะคะคุณลูกค้า ตัวโช้คของเขานะคะ คุณลูกค้าเปิดง่ายมาก ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ นี่แล้วก็ เร่งเครื่องถ้าลูกค้าหยุดหรือ stop รถเขาจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้าให้นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะรอยเม็ดอาร์ตในส่วนของฝากระโปรงแล้วก็แผ่นกันร้อนรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็ครายละเอียดให้กับคุณลูกค้าแน่นอน 274 รายการให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Accord นะคะ 2.0 Hybrid ปี 2020 นะคะ 869,000 บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.39 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ได้รถสวยๆ ได้รถสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานแน่นอน รถบ้านมือเดียวนะคะ คุณลูกค้านานๆทีจะเข้ามานะคะ ขอรายได้ประมาณ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ สนใจโทรเข้ามาเลย 0827043253 หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 เสรีไทย 68 แยก 1 ติดต่อพิงเพชรยนต์ได้เลย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ